อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับผมก็อยากจะพาเพื่อนมาดู รายละเอียดเกมใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดตัวจะเรียกว่าเปิดตัวหรือว่าไงดีเพิ่งประกาศละกันเมื่อวานนี้นะครับก็จะเป็นตัวเกม Cryptoplanes นะครับก็ชื่ออาจจะคุ้นๆ คล้ายๆกับเกมบางเกมที่เพื่อนๆเคยได้ยินกันก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็คือตัวเกม Cryptocars นั่นเองถามว่าทำไมถึงคล้ายกันขนาดนี้นะครับก็เพราะว่า เกมสองเกมนี้ ผู้พัฒนานะครับหรือทีม dev เนี่ยเป็นทีมเดียวกันนะครับ เป็นแผนต่อเนื่องกันมาของตัวเกม Cryptocars นั่นเองก็ถ้าเกิดใครมีการติดตามทาง Twitter นะครับของตัว Cryptocars กันก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่ามีการประกาศเกี่ยวกับ Metaverse ของตัว Crypto Cryptocars ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะ อ่ะ ถ้าเกิดใครที่ติดตามทาง Twitter นะครับของทาง Cryptocars เนี่ยก็จะเห็นว่าเมื่อวันที่ หก ตุลาคมเนี่ยเขามีการโพสต์เอ่อเกี่ยวกับ Metaverse ของเขานะครับที่เรียกว่า Crypto City นะครับก็มาดูที่โพสต์นี้กันได้นะครับว่าตรงเนี้ยจะมีตัวรูป Metaverse ของเขาให้เรารับชมกันก็เขาจะมีการบอกว่า Cryptoplanes นะครับจะเป็น step แรกที่เขาจะก้าวเข้าไปสู่โลกของ Crypto City นะครับหรือก็คืออันถัดไปที่จะมีการประกาศออกมานั่นเองแล้วก็ในวันรุ่งขึ้นนะครับหรือก็คือวันที่ เจ็ด ตุลาคมเนี่ยก็มี การประกาศแรกเกี่ยวกับตัวเกม Cryptoplane อันนี้ออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในรายละเอียดตัวเกมตอนนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าตรงนี้บนเว็บไซต์เนี่ยเราจะยังไม่สามารถเข้าไปกด Play Game หรือ Marketplace อะไรได้เลยเนาะเป็นแค่ตัวหน้าเว็บโล่งๆกับ White Paper ของเขาเท่านั้นเองอ่าก็อันนี้ในนี้ก็จะมีตัวระบบเกี่ยวกับ gameplay ให้เราดูเนาะก็น่าจะเป็นระบบที่เราเล่นบนมือถือได้เหมือนกันนี่แหละมีระบบ Training Mode ด้วยต่อไปก็จะเป็น พี วี ซี Mode พี วี พี Mode อืมมีระบบ Marketplace มีระบบการอัปเกรดตัว plane แล้วก็อ่าอันนี้น่าสนใจมากก็คือ Plane versus Car Battle ก็สู้กันระหว่างเกม Crypto Car กับ Crypto Plane ละมั้งแต่ถามว่าเล่นกันยังไงนี่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อ่าตัว Crypto Plane Token นะครับเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะได้ตัวโทเค็นเนาะมาจากเกมเราจะสามารถเอาไปใช้ในเกมต่อได้แล้วก็ได้ได้ได้เหรียญ earn เพิ่มนะครับก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นการซื้อหรือการปรับแต่งเนาะของตัวตัวเครื่องบินของเราหรือเราจะเอาไป stake หรือเทรดบนกระดาน Exchange ก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพของตัว Metaverse ของเขาเนาะ อันเดียวกับที่โพสต์อยู่บน Twitter อ่ะ มาอันนี้เขาก็จะให้ดูว่า type ต่างๆประเภทต่างๆของเครื่องบินก็จะมีอะไรบ้างอันนี้ก็ให้ดูนะมีเป็นระบบ Common Super Rare Classic อะไรอย่างนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันกับตัว Crypto Car นะครับตามความเข้าใจ อ่าอันนี้ก็จะเป็นทีมของเขาเนาะอ่ามี Investor เป็น วี เอ็น Smart Chain นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดกันใน White Paper ของเขากันดีกว่านะครับก็คลิกกันข้างบนมุมขวาบนนี้เลยเนาะ นี่ผมเปิดไว้แล้ว ก็ในตรง white paper เนาะเราเข้าไปดูในเกี่ยวกับตัว gameplay ของเขาละกันว่าจะมีอะไรบ้างอ่าตัว stat ของ gameplay นะครับ ก็จะมี สี่ อย่างด้วยกัน ก็คือ Speed Power Air แล้วก็ Fuel ถามว่าวิธีการใช้งานอะไรต่างๆนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติเรามี อี เอ็กซ์ พี มากพอเราจะสามารถอัปเกรดเลเวลของเราได้เหมือนกัน อืม อ่ะ การ training นะครับ ก็คือเราสามารถเอาเครื่องบินของเราไป train แบบไปลอง น่าจะไปฝึกเล่นในระบบต่างๆ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง เพิ่มเลเวล แล้วก็เพิ่มด้าน เอ่อ ด้านอื่นๆของตัวเครื่องบินของของเราด้วยนะครับ ระบบ ระบบ พี วี ซี อืม บอกว่าเราต้องใช้ skill ของเรานะครับ ในการเล่น ในการควบคุมตัวเครื่องบินเพื่อสู้กับ อ่า ยานต่างดาวต่างๆนะครับ ในโลก เอ้ย นอกโลก outer space เออ แล้วก็จะได้แลกเปลี่ยนนะครับ เป็นตัวเหรียญ C-Pan นะครับ C-Pan C-Pan เออ เนาะ เรียกไม่ถูกนะครับ โดยที่อันนี้เราจะได้ reward เป็นไอเทม เป็นค่าประสบการณ์ แล้วก็ตัวเหรียญ แล้วก็จะมีระบบ พี วี พี ก็คือการสู้กันในระหว่างผู้เล่นกันเองได้ โดยจะแบ่งเป็นทีมแบบ สอง ทีม สี่ ทีม หก ทีม แปด ทีมนะครับ ประมาณนั้น โดยรางวัลของรางวัลก็จะได้เป็นพวก Material ค่าประสบการณ์ แล้วก็ตัวโทเค็นเหมือนกัน มีระบบ เอ่อ Plane versus Car Battle นะครับ เป็นการเชื่อมต่อกันระหว่างตัว Crypto Cars แล้วก็ Crypto Plane นะครับ ในตัว Metaverse เนาะ ทีนี้หน้าตาการเล่นเนี่ย มันจะเป็นยังไงตรงนี้เขายังไม่บอกให้ทราบเหมือนกันนะครับ ก็เราต้องรอดูติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ มีการอัปเกรดตัวละคร อืม โดยที่นะครับ เครื่องบินนะครับ ทุกแต่ละลำเนี่ยจะเป็น Nft นะครับ ก็คือดังนั้นอ่ะเราสามารถซื้อขายเทรดตัว Crypto เอ่อ Crypto Plane อ่ะ ตัว Plane ของเราเนี่ย บน Marketplace ได้นะครับ โดยที่ตัวเกมก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็รันอยู่บน Binance Smart Chain นะครับ เพื่อที่จะต่อเนื่องกันมาได้เนาะ อ่ะ เวลาถ้าเราถ้าเราจะเข้ามาเริ่มเล่นเนี่ย ก็คือผู้เล่นใหม่จะต้องทำการซื้อเครื่องบินก่อนบนตลาด Marketplace นะครับ ถึงจะทำการเริ่มเล่นได้ โดยที่เวลาเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะได้ตัวอุปกรณ์อัปเกรด ก็คืออัปเกรดเลเวลของเรา สร้างเครื่องบินใหม่ได้อะไรเงี้ย ที่เราจะสามารถเอาไปขายได้เช่นกัน รายได้ของเราก็จะมาจากการแข่ง พี วี พี พี วี ซี พี วี ซี การ training การขายไอเทมต่างๆ ขายเครื่องบิน หรือชนะการแข่งระหว่าง Plane versus Car Battle นะครับ โดยที่ที่เราจะต้องลงทุนก่อนเลย ก็คืออย่างน้อยอย่างที่หนึ่งแน่ๆแล้วก็คือการซื้อเครื่องบินถูกไหม อย่างที่สองก็คือพวกอุปกรณ์ไอเทมในการอัปเกรด ถ้าเกิดเราไม่ได้หามาเองเราก็คงต้องซื้อจากตลาด แล้วก็อย่างที่สามก็คือวนลูปไม่รู้จบนะครับ ได้เหรียญมาแทนที่เราจะถอนทุนเราก็ไปซื้อเครื่องบินเพิ่มนั่นเองครับ อ่ะ Tokenomics ก็เหรียญทั้งหมดนะครับ จะมีจำนวน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญเนาะ แล้วเขาก็จะแบ่งไปตามสัดส่วนต่างๆนะครับ ก็คือไปอยู่ในส่วนของการเล่น Play to Earn อยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านเหรียญ เป็นอัตราส่วนเยอะที่สุดแล้วก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีการเก็บเอาไว้ให้ทางทีมงานที่ปรึกษาทีม Development นะครับ อยู่ตรงนี้รวมกันทั้งหมดอยู่กี่เปอร์เซ็นต์วะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะใน สาม ทีมตรงนี้ อืม แล้วก็มีเป็นงบในการตลาด Marketing ก็เข้าใจว่าอาจจะมีจัดกิจกรรมแจกเหรียญต่างๆนะครับ อยู่ หก ล้านเหรียญ หกเปอร์เซ็นต์ มีการ AirDrop ให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวอยู่ใน Liquidity หกเปอร์เซ็นต์ เปิดขาย Private Sale อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ไอ ดี โอ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ในการที่เขาจะทำการเชื่อมต่อกันระหว่างเกม CryptoCar กับ CryptoPlane เนี่ย คือเวลาระบบเกมมันแยกกันเนี่ยนะ มันจะต้องเรียกว่ามีการ bridge กันการเชื่อมต่อเข้าหากันให้ได้นะครับ โดยที่ตรงนี้เขาก็บอกว่าเขาจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีอยู่ สอง อัน ก็คือเป็นตัว BigchainDB กับ Token Bridge นะครับ อ่ะ ตัว BigchainDB นะครับ ก็คือเพื่อรับประกันว่า เอ่อ transaction กิจกรรมต่างๆทั้งหมดบน CryptoCar เนี่ย ก็คือโปร่งใส transparent ได้ เพราะว่าอันนี้เป็นระบบเดียวกับที่เขาใช้อยู่บน CryptoCars นะครับ ทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเสียค่า fee ในระหว่างการเล่นต่างๆ เพราะว่าเราจะเห็นว่าเวลาเราเล่นเกม Nft บางเกมเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำการซื้อขายหรือทำอะไรบนระบบเนี่ย มันจะต้องมีการจ่ายค่าแก๊สทั้งหมดเลย ซึ่งมันจะต้องเป็นทุนที่ผู้เล่นจะต้องจ่ายเข้าไปเรื่อยๆเนาะ ก็อาจจะดูไม่น่าดึงดูด ดูมีความเสี่ยงอะไรเงี้ย ดังนั้นตัวที่เขาเลือกมาใช้ BigchainDB เนี่ย ก็คือเราไม่ต้องเสียค่า transaction fee ในการเล่นต่างๆเลย อ่ะ ต่อไปก็คือเป็นเกี่ยวกับการ Token Bridge นะครับ ก็คือตัวที่จะเป็นระบบการเชื่อมต่อระหว่างตัวเหรียญ C-Car นะครับ กับเหรียญ C-Pan กับเหรียญอื่นๆที่จะออกมาอีกในอนาคตเนี่ยแหละครับ ก็จะเป็นของ Binance นะครับ แล้วก็มาถึง roadmap ของตัวเกมนะครับ ก็คือเขามี announcement นะครับ ก็คือช่วงวันที่ หก วันที่ เจ็ด นี่แหละ ที่เพิ่งประกาศออกมานะครับ แล้วก็วันที่ แปด ก็จะมี หรือก็คือวันนี้เนี่ยนะครับ จะมีการมาพูดคุยกันนะครับ ของทางทีม Dev เอ เอ็ม เอ Streaming นะครับ ในวันนี้ แต่ว่าทีเนี้ยตรงเนี้ยเขายังไม่ได้ระบุเวลาว่ากี่โมงกี่โมงเนาะ แล้วก็ถ้าเราดูตาม roadmap เนี่ย ก็คือเดี๋ยววันที่ สิบห้า ตุลาคมเนี่ย จะมีการ ไอ ดี โอ สำหรับผู้ที่ stake ตัวเหรียญ C-Car เอาไว้นะครับ ก็เราอะแต่เขายังไม่ได้บอกเนาะว่าเราจะต้อง stake ไว้กี่เหรียญอะไรเท่าไหร่ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยสนใจนะครับ ก็เข้าไปดูที่เว็บของตัว C-Car ก่อนเดี๋ยวสามารถจะมีตัว staking เนาะอ่าถ้าเกิดใครนะครับเข้ามาที่ตัว CryptoCar เนี่ยนะครับในหน้า staking เนี่ยก็จะมี pool ต่างๆนะครับให้เรา stake ได้ แล้วแต่จำนวนว่าเรามี minimum staking เท่าไหร่ก็คือ ห้าร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย แล้วก็ ห้าสิบ นะครับ โดยที่อัตราผลตอบแทนเนี่ยจะแตกต่างกันไป ด้วยความเข้าใจของผมก็คาดว่าน่าจะเป็นการ stake ขั้นต่ำที่ หนึ่งร้อย เป็นอย่างต่ำแล้วนะ เพื่อที่เราจะมีสิทธิ์ได้เหรียญ ไอ ดี โอ แต่อันนี้ก็เดี๋ยวเรารอติดตามตัวประกาศ เอ เอ็ม เอ กันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ วันที่ สิบหก ก็จะได้จะมีการประกาศ white list นะครับ ว่าของ Cryptoplane เนี่ยมีใครบ้างนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีเปิดกล่องและเปิดกล่องสุ่มเครื่องบินของเราในวันที่ สิบหก แล้วก็คือเกมเปิดเร็วมากนะครับ ประกาศวันที่ หก วันที่ เจ็ด นี่ สอง อาทิตย์เท่านั้นนะครับ เกมก็ launch เลยนะครับ แล้ววันที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็จะมีการ list บน Pancake Swap นะครับ แล้วก็อื่นๆตามตรงนี้มาผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นในวันที่ สิบเจ็ด เลยหรือเปล่า หรือว่าเดี๋ยวจะมีวันที่เพิ่มออกมาให้นะครับ แล้วก็จะเรียงตามนี้เลยก็คือการ stake เหรียญ CPAN ก่อน มี Training Mode บนเว็บไซต์ มีตัว Marketplace แล้วก็มาเป็นระบบมือถือนะครับ แล้วก็อื่นๆตามมาอีก อ่าสำหรับรายละเอียดตอนนี้ของตัว Cryptoplane นะครับ ก็มีเท่านี้อยู่เนาะ รายละเอียดยังอาจจะยังไม่มาก gameplay หน้าตารายละเอียดข้างในเล่นยังไงเนี่ย ก็ยังไม่ออกนะครับ แต่ว่าถ้าดูตาม schedule ของเขาแล้วก็ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของทางทีม CryptoCar เนี่ย ก็ถือว่าเขามีความ active มาก มีการตอบอ่าปัญหาผู้เล่นต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าเชื่อถือได้เลยล่ะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามกันบนตัว Twitter เอ่อ Telegram ของทาง Cryptoplane เขาก็ได้นะครับ จะได้รับข่าวสารที่เร็วที่สุดเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้มีรายละเอียดอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมา หรืออาจจะเป็น เอ เอ็ม เอ Talk คืนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบทำการสรุปมาให้เพื่อนๆได้รับรับทราบรับชมกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ